สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน จบลงไปแล้วสำหรับศึกมาเลเซียซูเปอร์ลีก ตรังกานู FC ทีมซึ่งเจ้ากอล์ฟอดิศักดิ์ไกรษรนั้นไปค้าแข้งอยู่นะครับ ด้วยสัญญา 2 ปี และนี่ครับ เป็นไฮไลท์ลูกยิงของอดิศักดิ์ไกรษรที่สามารถทำประตูแรกได้นะครับ มงชงเข้ามาผู้เล่นต่างชาติยิงติดอดิศักดิ์อยู่ตรงนั้นจอจอเข้าไปไม่เหลือครับ นี่วิ่งแสดงอาการดีใจทำท่าอุลตร้าแมนฉายแสง ในเกมก่อนหน้านี้อดิศักดิ์ก็เคยได้แอสซิสต์มาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เป็นการยิงประตูแรกในลีกของมาเลเซียครับ หลังจากที่เจ้าตัวย้ายไปจากเมืองทอง นี่ครับ เพื่อนมงชงเข้าไปผู้เล่นต่างชาติดีดเข้าไปติดผู้รักษาประตูเจ้ากอล์ฟอยู่ตรงนั้นพอดีครับ บอลมันกระชอกหลุดมือผู้รักษาประตูออกมาเสร็จเจ้ากอล์ฟสิครับ ลูกแบบนี้เป็นลูกฉับฉวยที่เจ้ากอล์ฟถนัดยิ่งนักครับ นี่ได้สร้างชื่อในต่างแดนก็คราวนี้แหละครับ เจ้ากอล์ฟอดิศักดิ์ไกรษรลงเป็นศูนย์หน้าให้กับทีมครับ แล้วก็ยังเป็นศูนย์หน้าของทีมชาติไทยแล้วลูกนี้นะครับ โอ้โห เสียดายติดกองหลังฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่งั้นนะครับ อดิศักดิ์ยืนโล่งๆอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ มีสิทธิ์ทำประตูที่ 2 ได้ด้วยนะครับ อดิศักดิ์นี้ไปด้วยสัญญา 2 ปีนะครับ เริ่มเล่นให้กับทีมในปี 2023 ในเกมนี้ทีมตรังกานูออกไปเยือนเนโกรีซัมบิรันนาซานะครับ นี่ครับลูกนี้ครับ อดิศักดิ์ไกรษรโอ้โห เกือบได้แอสซิสต์ไปเหมือนกันนะครับ นี่ครับเพื่อนเปิดแทงมาให้อดิศักดิ์เปิดเข้ากลางมา แต่ว่ากองหน้ายิงพลาดไปครับ แล้วก็จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ทีมของเจ้ากอบนั้นเสียประตูไปครับ เจ้ากอบนี้ก็ถึงกับเซ็งเลยครับ อุตส่าห์ตีเสมอได้แล้วนะครับ นี่ครับอดิศักดิ์ไกรษรโอ้โห ขยันมากๆเลยครับ วิ่งมาเอาบอลครับ ส่งให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็ส่งต่อให้อดิศักดิ์แต่ว่าแรงไปหน่อยครับ สุดเส้นหลังอดิศักดิ์วิ่งออกไปถึงลู่วิ่งนู่นเลยครับ จบเกมทีมของอดิศักดิ์ไกรษรตรังกานู FC ก็พ่ายให้กับทีมคู่แข่งไปนะครับ ด้วยประตู 2-1 ครับ อดิศักดิ์ไกรษรนั้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ครับ แต่ก็ช่วยทีมไว้ไม่ได้ครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นทีมของตรังกานูนั้นอยู่อันดับที่ 8 ครับของตาราง ซึ่งตอนนี้แข่งไป 5 นัดมีอยู่เพียง 4 แต้มครับ อันดับหนึ่งนั้นก็ยังคงเป็นทีมยะโฮนะครับ ครับสำหรับการรายงานข่าวสารฟุตบอลสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ หากเพื่อนๆชอบฝากกดถูกใจนะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ